คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ อ่าวันนี้เราก็อยู่ในเกม Lucky Neko ฮะฮะ คือช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับเพื่อนๆ คือช่วงเวลาที่มันจะเพิ่มโอกาสนะครับ แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือธรรมดาครับ มันก็ต้องมีขึ้นมีลงก็มันมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ้ย ทำไมผมต้องเปิดเทอร์โบสิบทุกรอบเลย ก่อนจะซื้อฟรีอะไรแบบนี้ เพื่อนๆลองมาดูคลิปในช่องของผมนะ มันเข้านะ ไม่ใช่ไม่เข้า บางทีหมุนไปสองรอบสี่รอบแม่งเข้ามาแตกบึ้มบึ้ม เลิกดิครับ รออะไรล่ะครับ <laughs> ถ้าเข้าแบบนี้นะ แล้วตอนคูณสักยี่สิบนะ อื้อหือ เละเทะ มันมาช็อตเดียวแล้วมันก็หายไปเลย พัดหนึ่ง พัดหนึ่ง ซูชิสอง ไม่มีเหี้ยอะไรมาเลย บ้าบอ อูบ้าบอมาก เอ้ย ยัดแค่ มาทั้งคูณทั้งเข้าแมวทอง คุณพระคุณเจ้า หืม ทำไมเขาปั้นไม่ลงสองวะ เฮียแล้วแม่งก็หมดจริงๆ หาเป็ด โอเคครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด กด ซับสไครบ์ นะครับ ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดนะครับ เอ่อ ช่วงเวลาโบนัสไทม์ กลุ่มโบนัสไทม์นะครับ คือมันจะเป็นกลุ่มครับ เราอยู่กันเยอะครับ แล้วก็จะมีบอกช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ หนึ่งวันสามเวลานะครับ พร้อมกับเกมแนะนำนะครับ หลายๆค่ายนะครับ แล้วก็สมมุติว่าเพื่อนๆท่านอื่นเขาไปเล่นเกมนอกเหนือจากเกมแนะนำนะครับ แล้วเขาแตกมา เราก็จะมาพูดคุยกันอยู่ในกลุ่มนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไปเจอเกมไหนแข็งมา เขาก็จะมาเตือนกันอยู่ในกลุ่มนะครับ เพราะว่าเราอยู่กันเป็นเป็นแบบว่าครอบครัวนะครับ เป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ ผมวางลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่วัน อีกแค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะปีใหม่แล้ว ได้มากได้น้อย อ่า ผมแนะนำให้เก็บหอมรอมริบเอาไว้นะครับ เก็บตังค์เที่ยว เก็บตังค์กินเหล้านะ ได้เท่าไหร่ก็แบบว่า เก็บเก็บไว้ก่อน อาจจะแบบเหลือทุนไว้เล่นต่อสักนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอเพื่อนๆทุกท่านโชคดี สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ บ๊ายบาย